กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสวัสดี FC เด้อ เนี่ย
นิว
สบายดีป่าลุง
ป้าดพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ ได้มาสูดอากาศบริสุทธิ์พี่น้อง
ใส่กล่องนี่
ทุ่งนา <laughs> มื้อนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้มีโอกาสดีเนาะพี่น้องโอกาสดีก็คือ มาหน้าของพี่ FC เนาะเพราะว่าพี่เพิ่นพามาเบิ่งหน้าเนาะพี่น้อง แต่ว่าพี่เพิ่นกะบ่ออกกล้องเส้นเก่าเส้นเคยเนาะพี่น้อง ป๊าดมื้อนี้มากับเอื้อยแล้วก็มากับครูจอยนำ
ไป จ้าสบายดีจ้า สบายดียังลูก
น้องเนี่ยสวัสดีแล้ว
สวัสดีแล้ว
นี่นี่แม่นหน้าเพิ่นเนาะพี่น้องป๊าดจนหอดชุดชุดป่าเนาะแต่ว่าป่าของบ่แม่นนี่ทุ่งหน้าแม่น
ทำเข้าไป
อืมเขาก็งามงาม
เขาก็งามเป็นงามพี่น้อง
เบิ่งดินกันเนาะ
กระจาย
คือคือบ้านเฮาบ่
ดิน ดินบ้านเขาเจ้าคือบ่คือกันกับดินบ้านเฮาเนาะ
ดินดำๆงามๆเนาะ
ดินดำๆ ปลูกเขาก็งามแน่นอนแน่นี่เนาะบ่หาแต่ใส่ปุ๋ยบ่จักใส่อยู่บ่เด้เนาะ เขาเจ้าใส่ปุ๋ยอยู่บ่เด้
เขาก็ใส่ใส่แต่ว่าใส่
เขาเจ้าก็สิใส่เนาะ
ใส่บ่ใส่บ่ได้งามก็ใส่
สิพา มาเบิ่งหน้าของฝั่งไทยเนาะพี่น้องหน้าของฝั่งไทยแล้วก็ มาเบิ่งว่ามันความแตกต่างกันมันแตกต่างอิหยังแหน่เนาะพี่น้องระหว่างหน้าฝั่งลาวกับหน้าฝั่งไทย แต่ว่าที่ปีใหม่สังเกตได้ก็คือ ที่แตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนก็คือ ไฮ่นาพี่น้อง <laughs> ไฮ่นาอยู่ทางนี่
ใหญ่เนาะ
บ่คือบ้านเฮาแน่เนาะบ้านเฮาจะจักสิต้นไม้จักสิอิสังไร่
ป๊าด เออ
บ้านเฮามีต้นไม้ได้
นิดหน่อยนี่แหละ อันนี้เบิ่งดูแนมสุดเสียงหูเสียงตา
ทาง หน้าทางนี่แบบว่าในคันนากับบ่มีต้นไม้พี่น้องตามคันนาเนาะ
ขนาดขี่รถเข้ามาได้คู่คัน
เออ คันนาก็ใหญ่แห้งอันนี้ขี่รถจนขี่รถเข้ามาได้พี่น้อง ผัดหน้าแถวฝั่งลาวเนาะคืออยู่หน้าปีใหม่พี่น้องมีแต่หน้าให้น้อยๆนี่ๆแหละกะ ตามคันนาก็สิมีต้นไม้พี่น้อง ตามคันนาก็สิมีต้นไม้แล้วกะ ให้บ่ใหญ่เนาะอันนี้ให้
เหมือนต้นไม้เฮามันหำ
ให้หน้าใหญ่แห้งพี่น้องมันก็อยู่น้ำแน่เนาะกับจอยนั่นนี่เนาะ
<laughs> น่าคือละคือหน้าเฮาอยู่ลูก
คือหน้าหาอยู่บ่นิว
คือบ่ล่ะ คือบ่
ให้หน้าให้ใหญ่มันก็สิอยู่น้ำได้พี่น้องแบบนี้มันก็สิแบบว่าฝนตกมาน้ำกับคันนาก็สิบ่หัวเนาะพี่น้อง บ่หัวปาด จักไร่ปะพี่เพิ่นบอกว่าร้อยกว่าไร่บ่
น้อย <laughs> น้อยกว่าไล่เว้ย
ปาดพี่น้อง
โอ้ยแค่สิ
เออร้อยกว่าไร่ประมาณเฮ็ดจักเฮกตาร์ว่าเฮกตาร์หนึ่งกับหกไร่เนาะ
อืม
เพิ่นอยู่หน้าเฮานี่ซาปลาได้นี่เนาะ
เป็นเท่าไหร่พี่น้อง
เพิ่นอยู่หน้าเฮานี่มีปลาเอามาซาได้นี่นะ
ลงไปปาดนิ้ว
เออ
ถือคูมานับนี่มันลงไปปานช้าเลยพี่น้องคิดฮอดหวานแห้งๆแต่มาก มาพอท้องหน้าแบบรู้สึกสดชื่นพี่น้อง ตื่นตาตื่นใจเนาะอยู่นี่เป็นอยู่จังหวัดอิหยังนะ
จังหวัดอ่านครนายก
อยู่นครนายก
โอ้อยู่
แถวองครักษ์อำเภอ
นครนายก
อยู่
องครักษ์
อยู่จังหวัดนครนายกเนาะพี่น้อง
อำเภอองคดัง
แถวนี้อีกสักพักก็จะถมแล้วก็ทำปลูกทุเรียนปลูก
แต่
ป้าผีเพิ่นบอกว่า
มะพร้าวเลี้ยงปลา
ต่อไปสิ
พามาเบิ่งพี่น้องพามาเบิ่งว่าความแตกต่างระหว่างหน้าฝั่งลาวกับหน้าฝั่งไทยมันแตกต่างกันจ้ะเนาะเดี๋ยวในอนาคตพี่เพิ่นอาจสิแบบว่าถมที่แล้วก็
มาเบิ่ง
ปลูก ปลูกอิหยังก็แล้วแต่ทุเรียนมะพร้าวเนาะ
เลี้ยง
ปลูกผลไม้
แม่นพี่น้องปลูกผักผลไม้
เบิ่งดินมันดำดำดีหั่นเนาะเห็นไหม
ดินคือดินคืองามเถอะเนาะใหญ่แห้งเนาะใหญ่แห้งพี่น้องป๊าด
บ้านเฮาเด้
ว่าปลูกหยังก็ส่งสิงามเมืองตะดินเนาะ
ดินก็งามนี่มากินหมักแตงนิวเอ๋ยเห็นหมักแตง
แม่นบ่บักแตง
นี่ได้หมักแตงเอ๋ยจ้อย
แตงขิงนะ บ่แม่นมันแตงเบื่อปิ
อือ
พี่น้องบ่อยมากก็เห็นหมักแตงเอานิวกินหน่อย
เราเราไปเดินทางโน้นไหม มันจะได้เข้าไปลึกๆหน่อย
ไปไปจ้ะแป๊บนึง
ไปไปไป
เก็บหมักแตงให้น้องนิวกินก่อน
<laughs> บักแตงนะติ
คือคือมาคือหมักแตงจริงบ้านเฮาแท้เนาะ
บ่แม่น มันเป็นอีสังนะมันเป็น
อุดมสมบูรณ์เนาะพี่น้องหน้าฝั่งไทย
นี่คุย คุยอยากซาปลาด้วยน้องสินี่ปี
ปีเดินอย่าดมกินนะปี
ถ้าถือขู่มานี่เป็นข่อยลงซาเลยก็ใจ
เอาเด้มันบวนอยู่ปี
ปลาหลายหลายเนาะ อืมพ่อพี่น้องคิดฮอดบ้านเด้ มาเห็นอากาศจังสิกะพอได้หายคิดฮอดบ้านเนาะเดี๋ยวจ้ะเนาะ
คุณแอนถ้าไม่มองไม่เห็นกดได้เลย
อืม
ขี่รถมากกะไกลเติบได้พี่น้องขี่รถมาเป็นชั่วโมง
ผมจะเข้าลิงก์ได้ไงผมอยู่นา
ไกลเตอะ
ตอนแรกกูก็บอกแตงนะปี
ดูนาก่อน
ข้อยก็ยังว่าบัก
เนี่ย
อ่าวันนี้ก็เกิดได้แบบหัว
แตง บ่ลองซีเบิ่งบ่
เขาเอิ้นว่าอีสังบ่เพื่อตาย
เอาแม่เกิดจะซีบเดี๋ยว
มันหนา
ยาได้ขนาดกันหลายหลายเนาะแต่อยากเอาควายดอนทำมาเลี้ยงเนาะเอ๋ยจ้ะเนาะ
เดี๋ยวคันหนึ่งนะอีบัสโตได้ พอขนาดใหญ่
ป๊าดแตกต่างกับหน้าปีใหม่อยากเห็นในสัตว์พี่น้องหน้าก็มีแต่ไห้บ่ ให้หน้าให้หนึ่งซ้ำซ้ำหน้าเฮาทงหนึ่งเนาะเอ๋ยจ้ะเนาะ
ให้เป็นไง
ใหญ่
สับหน้าอืมสับหน้าหัวแล้วทงหนึ่ง
ซ้ำซ้ำหน้าแบบว่าหน้าทงหนึ่งโดดนั้นเนาะคันผู้ใดมีหน้าแบบบ่หลายแน่เนาะให้เห็นหน้าให้ใหญ่ได้ให้ใหญ่ดีพี่น้อง
อืม สับหน้าเออได้เองบ่สับนะให้หนึ่ง
เนาะ หน้าตีนบานเขาจะเนาะ
มาไปใช่จ้ะลองมันก็จะลองเถอะหาจับจังเลย
เป็นตาม่วนอะดิ
นี่
อืมจับจังสิวะ
อืม
เออให้เอ๋ยทางให้เอ๋ยใจมะ
เออ มาเออ
สวัสดีพี่น้อง
ถ่ายแห้งสิสวยกว่าพวกเจ้า
โอ้ย
<laughs> เออบ่ต้อง
เป็นจังไรเอ๋ยใจมาเห็นบรรยากาศทุ่ง
ม่วนเนาะบรรยากาศก็ดีเขาก็งาม
ม่วนเนาะ บรรยากาศดีพี่น้องเขางาม
แต่ว่าหน้าเขามีต้นไม้พ่อต้นไหนเนาะ
งามแห้ง
มันต้องมามันมีต้นไม้
เบิ่งแน่ กลางไหหน้าเอ๋ยใจบ่มีกกใหม่พอดี เบิ่งกลางไหหน้าบ่มีกกใหม่พอดีเนาะพี่น้องมีแต่พูนมีแต่ในป่าหันเป็นป่าอิหยังวะ ยูคาลิปตัสบ่
แม่น
นี่อะไรกัน
อืม
ถ้าบ้านเฮาเกินกกบิ๊กขึ้นนี้เอ๋ย
โอ
ก็มีก้กอันนั้น
ใจ
กุ๊กบิ๊ก
อืม
กกบิ๊ก เขาว่าแต่ข้าตะกี้คือสิเป็นป่าเบิดเนาะแต่ว่าเขาเอาฟังไทยเขาจะเอาทันสมัยเด้อจอย
อืม
มีรถไถใหญ่ๆออกไถ
หันรถไทยแต่หันรถไทยไปไทยเบิ่งรถไทยหันเขานี่
เออจังน่าจังเบิ่งเขาจะไถเขาว่าเนาะไถตัวแรกนี่เขาก็ปลูกป่า
สั่งอีจ้ะ
เอาดิ
ธรรมศาสตร์เนาะ
เนี่ยแม่นมาหาแกแม่นอีกคันหนึ่งอย่างพูนอยู่
สิทนบ่ไหวกับมันเว้านี่
คิดฮอดบ้านพี่น้อง
คือที่ที่เมืองไทยถ้าปล่อยไว้เฉยๆมันจะมีมีภาษีเยอะแต่ถ้าเราปลูกอะไรเงี้ยภาษีมันจะน้อยลงเขาก็เลยไม่อยากให้ที่ว่างๆประมาณ
อ๋อ
อืม
อะไร
ผมตามสูตร
หน่วยใหญ่ได้นี่ กินบ่ได้บ่วะ ที่เป็นตะกินแท้เนาะ
มาเอง
เป็นได้เป็นได้
มักแตงจริงหน่อยพี่น้องแตงจริงหน่อย
จริงมันเรื่อง
ตาเดี๋ยว
ไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวขวาข้างหน้านะ
วันนี้วิวรถไทยบ้านเขา
เออมาเดียวรีวิวเราไทยฟังไทยพี่น้อง
ได้เลย
โอ้เขาเข้าหน้า
ตรงตรงไปเนี่ย
อ๋อรีวิวรถไทยเขาจะจะคล้องเข้าไปใส่เลยจะคล้องเข้าไป รถไทยพี่น้อง
รถไทยคันใหญ่ตัวบ้านเขา
รถไทยคันใหญ่กว่าบ้านฮะเนาะ เออ อันน่ะบ่อยู่เนาะเอ้ยเด็กนี่เลยจอยมีเด็กแก่งเจ้าของเขาสิบ่
<laughs> อย่าพี่อย่า
อย่าเฮ็ดจะจับเงาจอยเดี๋ยวมันสิเพของเขา
ว่าเขาขโมย
เมื่อวาน
เจ้าของเขาสิมาเห็นค่ะ
ไป
เราไปนู่นดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมืด
เดี๋ยวไปนู่น
มาขอไทยเองมันพอละ ปาดพี่น้องหน้าฟังไทย บ่เคยเห็นไห้ใหญ่แบบนี้จ้าเถื่อพระแต่เกิดมาปาดหน้าพี่เพิ่นเนาะ ไห้บักกวางๆมากพี่น้อง คิดฮอดบ้านเด้
ข้างทางก็มี
ใบเขาคือใบเขาหรอกข้ามมาพี่น้อง
มีปลา
เออบ่ฮู้บ่แน่ใจว่าทางฝั่งนี้เพิ่นปลูกข้าวอีหยังเนาะพี่น้องทางฝั่งไทยแต่ว่าฝั่งลาวเพิ่นปลูกข้าวหลอกข้ามแดง
มา
ที่หยาได้เถอะเนาะ
อืม
ไปถึงนู่นบ่
นู่นนะครับสุดต้น
โอ้ไม่ไหวแล้ว
ถ้าวัดระยะทางก็เป็นกิโลพี่
โลหนึ่งจะเมตรเดียวร้อยเมตร
เดินไปเรื่อย
โอ้กิโลหนึ่งพันเมตร
ไห้ใหญ่อันดีปาด ข้าวอีหยังเด้
แต่ผมขอที่ นี่นี่
มีแต่หน้าไห้ใหญ่ๆ
นี่ นี่
ทางนี้เขาเจ้าแบบ อันนี้พี่น้องปีใหม่ว่ามันอาจสิแบบว่า ทางนี้เพิ่นมีรถรถอันนั้นนะรถไถใหญ่ๆแบบว่าเวลา เฮ็ดคันนาไร่ใหญ่มันสบายเนาะพี่น้องไถแต่ก็เฮ็ดเป็นไร่ใหญ่ๆไร่เดียวคือบ้านปีใหม่หั้นเนาะคือหน้าปีใหม่ว่า เป็นแบบว่าแต่ข้าวพ่อแต่แม่หั้นนะพี่น้องแบบว่าพ่อแม่เป็นคนแบบป่านคันนาเนาะป่านคันนาเฮ็ดไร่น้อยๆแน่ๆมันมันบ่แม่นใส่แรงงานคนเฮ็ดเนาะพี่น้องบ่แม่นบ่ได้ใส่แรงงานรถหั้นนะมันก็สิมีแต่ไร่น้อยๆแน่ๆต้นไม้ก็ ต้นไม้กับต้นใหญ่ๆก็ตัดออกจากไร่นาบ่ได้พี่น้องมันก็สิมีต้นไม้ในไร่นาหลายแต่ว่าทางนี้เพิ่น ใส่รถหั้นนะมันก็ก็เลยสิแบบ เอาเอาไร่แบบตามสบายใจหั้นนะเนาะ
นกด้วยนกด้วย
ป๊าดพี่น้อง ไร่นามีแต่ไร่ใหญ่ๆเนาะ ไร่ใหญ่ๆมีแต่ไร่ใหญ่ใหญ่แท้ใหญ่ว่าแบบใหญ่อันนี้เนาะผู้ ปีใหม่ว่าคันใหญ่ให้หน้าให้นี่เมื่อลาวเนาะใหญ่ให้หน้าให้หนึ่งเมื่อลาวลำเป็นเดือนพี่น้องเดือนหนึ่งจักดำแดดจักบอให้หนึ่ง บรรยากาศดีดีเนาะตอนนี้ก็เป็นตอนแรงๆพ่อพี่น้อง รู้สึกได้ถึงแบบว่า บรรยากาศแบบอยู่บ้านเฮาพี่น้องแบบอยู่บ้านเฮาเลยนะแบบ เห็นแต่ไก่แบบพอได้หายคิดฮอดบ้านพี่น้อง แต่ว่าทางนี้ มันให้ใหญ่หลายเนาะเขาจะเฮ็ดข้าวหน้าบ้านเด้อบ่แม่นหน้าดำ เขาจะเฮ็ดข้าวหน้าบ้านพี่น้อง หากบ่แน่ใจว่านี่อยู่หน้านี่เพิ่นปลูกข้าวอีหยังเนาะ หากคือต้นเตี้ยเตี้ย จักแม่นข้าวเหนียวจักแม่นข้าวเจ้าเนาะปีใหม่ก็บ่ฮู้คือกัน บรรยากาศดีขนาดพี่น้องได้ยินเสียง เสียงกบเสียงเขียดทั้งข้างก็มีห้องน้ำอีกนะคะ ขนาดกับขั้นใหญ่ขนาดป้าดขนาดขนาดหาเอารถเอารถไถเข้ามาก็ได้ หรือว่าเอารถยนต์เข้ามาก็ได้เนาะพี่น้อง ทางนี้เพิ่นโอ้หน้างามหน้าดีออนซ่อนนี่พี่น้องเห็นออนซ่อนออนซ่อนแห้งอยากย้ายให้หน้านี่เมื่อเล่าวเด้ <laughs> อยากย้ายให้หน้าเมื่อเล่าวพี่น้อง ความแตกต่างที่เห็นได้สัตว์กับประมาณนี้เนาะพี่น้องที่พี่แม่ฟังหน้าฟังไทยให้ใหญ่ ให้ใหญ่แล้วก็ตามตามข้างหน้ากับบ่มีต้นไม้เนาะพี่น้องแล้วก็ขั้นใหญ่แห้งขี่รถเข้าไปได้สุดหอดในเนาะ อยู่นี่ก็มีเสียงกบเสียงเขียดคือกันเด้อพี่น้อง ป๊าด เสียงกบเสียงเขียด ให้ใหญ่อันนี้เป็นตาสะออนขนาด บรรยากาศเนาะ ทางนั้นก็เป็นป่า ขี่รถมาแต่ตลาดไทยก็ไกลเติบเนาะพี่น้องใส่เวลากะเฮิงเติบเพื่อสิขี่รถมาหอด เมารถพี่น้องเมารถบินหัวแห้งๆพอพอลงจากรถแม่พอให้หน้ากะ รู้สึกว่าเออมีแห้งเนาะ รู้สึกสบายใจพี่น้องหน้าฟังไทย โอ้อยากมาดำเด้พี่น้องอยากลองเฮ็ดคอนเทนต์ ลำหน้าให้หน้าหนึ่งสีใส่เวลา <laughs> จักจักอาทิตย์แล้วเนาะพี่น้อง ใส่เวลาเป็นเดือนสองเดือนก็บ่แล้ว ความให้ใหญ่ ให้หนึ่งแบบป้าสุดแสงตาพี่น้องเอ้ยพี่ดึกอันนี้
แม่เป็นผู้
ยังก็เกิดใจ
ยังนี่
ห้างปวก
มันคือสีดำ มันไปดำดิน
<laughs> ดินดินมันเป็นสีดำเด้ปวกก็ได้ดำ
มึงมึงเมียชักให้เบิ่ง จะมีเห็ดปวกมาจากทางนี้เนาะ
อะไรบ่บ่เฮ็ดบ่ทำลายห้างปวกเลยจ้ะ
อืม
อุ้ย
มันเนี่ยเขาเอาไปขึ้นนั่น
อืมห้างปวกเนาะ
ไปเดี๋ยวไปข้ามเขา
เดี๋ยวจะได้ว่าคอนใหม่ได้เนาะ
มึง
อะไรมีตัวตายแล้วเหรอจ้อย
หักเบิ่งมัน
<laughs> ถือไว้ขาสัตว์
ป้าจอดรถไว้อยู่ผู้พี่น้องพูนรถจอดไว้
ไกลๆเนี่ย
เสียค่ะเป็นจังไรกับจอยให้คิดถอดบ้านอยู่บ่
แบบนี้ได้กินสูดอากาศ
แบบคือบ้านเฮาเนาะ
มีกินเขามีกบมีเขียดนะ ในบรรยากาศคือบ้านเฮานี่
ป้าหน้าผีเพิ่นใหญ่บ่เอ่ยจอยลายบ่
ฮะ ฮะ
จะว่าหน้าผี เอฟ ซี เพิ่นลายบ่
บ่ได้จะลอยได้ ยังไงหนึ่ง
<laughs> แต่
จะจะมา หกหกไร่เท่ากับเอ็กตาเนาะ
หกไร่ให้
เท่ากับเอ็กตาหนึ่ง
เฮกตาร์หนึ่ง ร้อยไร่
บัดนี้สิบ บัดนี้หกสิบไร่ก็เท่ากับสิบเอ็กตา
เออ
เด้อหนึ่งสองสาม
เกือบเกือบเศร้าเฮกตาร์เนาะ
เกือบสามเฮกตา
สิบสิบแปดประมาณสิบแปดเฮกตาร์
ไร่หนึ่งก็ บ่แม่นเฮกตาหนึ่งก็หกไร่
เออ
สิบเฮกตาก็หกหกสิบไร่ แม่นแต่ว่าสิบเฮกตา
เออสิบเฮกตาร์ก็หกสิบไร่
หกสิบไร่ บัดนี้เราของเราร้อยไร่
ร้อยไร่ ก็ประมาณนั่นแหละคือข่อยบ้านเนี่ย
ฮะสิบปลายสิบแปด
อืมสิบแปดประมาณสิบแปดเฮกตาร์บ้านปีใหม่เอิ้นเป็นเฮกตาร์เด้อพี่น้องทางฝั่งไทยเอิ้นเป็นไร่เนาะ
แต่บ้านเนี่ยเขาเขาเป็น
ร้อยก็ไร่
ให้นี่สีอันนี้เนาะ หญ้าได้กว่ามันงามให้
<laughs> ให้นายให้หญ้าลายก็จะมีแต่หญ้าเขาบ่มีข้าวซ้ำ
หาเขาตัดนะ
<laughs> เออ
หาน้องเขาตัดออก
ให้นี่กะให้นี่ยังมีข้าวหลายเนี่ยได้ยังมีความเขียวข้าวอะไรนี่พี่น้อง
ไป
เออเจ้าดำเจ้าดำจะกล้าบจักมือแล้ว
โอ้ย ให้หนึ่งผู้ใดสองสามทิศหรือว่าเดือนผู้ใด
<laughs> เพื่อจะมาสองสามทิศคิดได้จะได้สองสามทิศ
อะไรเขาเท่าขเขียวดิก็สองสามทิศที่ว่ามันสองอีกตาหน่อยเนาะ สองสองสามอีกตา
โห
เขาดำเบิด
ขยันหน้าเฮาเฮกเฮกตาหนึ่งหกไร่ก็ยังดำเป็นอาทิตย์เด้อก็จ้อย
แม่
อันนี้ได้สองเฮกตาร์อันนี้สิบกว่าไร่สมมุติว่าให้หนึ่งสิบกว่าไร่
ป้าเปลี่ยนกู้สิบใจนะ
<laughs> ให้ใหญ่มันแบบมันมันสูดมาแต่พูนพี่น้อง
อันนี้ได้ตัว พูนแต่เริ่มเข้าทางเขาไม่แล้วพี่มาพี่
เออ
ขาคุ้มไม่ดีแต่อยู่เอื้อนนึงเนาะ
เดือนละให้เดือนละให้จักเดียวจักบอก
อืม ให้ บ่ไหวดอกกับเพชรหน้าบ้าน อันนี้
<laughs> แม่นแม่น
บ่ลำบ่ไหวเที่ยวเขาบ่ลำ
สมพ่อ เออ
มีแต่บ้าน
<laughs> สมพ่อเขาเนี่ยเบิ่งแบบว่า
ยังลูก
มันมันมีแต่ขาวหน้าบ้านพี่น้องคันแม่นดำก็ต้องใส่รถเนาะเอ๋ยจ้ะเนาะ
อันดอกไปตุ้ม
อืม ลำกับใส่โดดเห็นแล้ว
คันแม่นเฮาดำก็ใส่รถเด้อพี่น้องมันจังสิอันนี้มันจังสิดำแล้วคันมาสาแม่นบ่แล้ว
แม่เนี่ยแล้วก็
หญ้าก็ได้อีน้องค่อยดอนเท่านี้เนาะพี่
แม่
ก้มหญ้าอ่อนหญ้างาม
แม่
ยังลูก
แต่อยากเอาควายมาเลี้ยงเนาะ
พบกันดิ
จักที่เขาอีหยังอยู่บ้านเขาก็มีกบ
ป้าดเอ๋ยจ้ะเอ้ยคันบ่รวยอันนี้แม่น ซื้อบ่ได้
มี มีโดด
<laughs> แต่อยากย้ายเมื่อเมื่อลาวเนาะอยาก
ดินก็งามเนาะดินหน้าท่านี้เนาะ
ดินเป็นสีดำเนาะบ่คือบ้านเฮาเนาะ
ดินดำ
บ้านเฮามันเป็นดินทรายดินดากอันนี้มันเป็นดินดำมันงามปะ
ไป
ป้าด
ยังบ่ทันยังเรื่องเครื่องเขายัง
พี่น้อง ยังบ่ทันบ่ทันเครื่องบ่นี่
บ่บ่ทันเครื่อง
ยังมาแต่ป่าผู้ใดบ่ทันได้เครื่อง
บ่ได้เขาเขาเริ่มย่างจากรถไถนี่
อ๋อ โอ้หน้าหน้าเล่าหาอยู่พูนนะเกิดจะ
หน้าจำปาจำปาตัวนั้นแล้วก็มาหอดพี่จนหอดพูน
จำ จำป่าตัวนั้นผู้ใด ป้าดโธ่
จากป้านี่จนหอดป้าพุ่นนี่พี่
ป้าด
นี่ป้าตัวนั้นสุดบนป้าตัวนั้น
อันนี้ก็นู่น
เด้พี่น้องแล้วก็ตอนนี้เขาก็ย่างมาจนสุดแล้วหันเบื้องน่ะเนาะสุด
พอดีสุดพี่
พอดีสุด
นี่ก็น้องนะ
จำปา
แล้วก็
จนหอดพูน
จากนี้ไปหอดป่าเบื้องข้างหน้าพี่น้องป้าด
ป้าตัวนั้นพูน กิโลกว่า
กิโลหนึ่ง
กิโลปลาย
ความกว้างเนาะ อ๋อสอดหน้าพี่เพิ่นแบบว่าลายแห้งพี่น้องแต่สะออน แต่อยากเอาเมื่อบานเฮา มีอันนี้น้ำพี่น้องมีเด้
พักมันบ้านห้องก็มี
มันเกิดเองบ่ได้ว่าเขาเอามาปลูกเลยเนาะ
มาเติบแล้วนี่
ผักใส่พี่น้องบ้านปีใหม่มันสิมี รสชาติทุกคนมันแม่นบ่ล่ะเอ๋อจอยแน่ใจบ่ว่าแม่น
เออแม่น แม่นผักใส่แก้วดอกกินกับแกงหน่อไม้
เอาเมื่อแบบเบื่อเลยเอ๋อจอย
บ่เบื่อนะ
เก็บเมื่อกี้ก็แกงใหม่เนาะ
อืม
เอาจริงบ่
อันนี้บัวก็มี
เอาจะมาผักใส่เฮ้ย มันแม่นบ่ล่ะ
แม่น
เอ๋อจอยว่าแม่นก็คือแม่น
ผักใส่บ้านเฮา นี่ก็กกขี้เดานี่นี่นี่กกขี้เดาตัวอีแม่เฮ็ดขั้นสวิงค่ะ
เออ
ไม่ได้หอดได้หอดแล้วดีเด็ด
กูเอาแล้ว
เก็บไว้ไว้
เอาร้ายไปได้ก็ได้เนาะ
ไม่เดี๋ยวแก
คือบ่เห็นหมาเนาะ
หมามันทันเป็น
กระโดดมือสิปี
แบบแบบเดียวกับผักใส่เนาะ
ผักใส่
เขาเอิ่นมันอยู่นี่เขาเอิ่นมาได้ที่นก
อืม
คิดว่า
แม่นหมากมาละเนาะ
นี่เขาเอิ่นอิหยังใช่ไหม
ป้า
ผักอันนี้เด้ปีตัวตัวนิ้วกินหมากมันเด้
เออตัวนี้ผักอันนั้น ตัวข้างนี่ก็เป็นน้องสาเนาะพี่น้องน้องสากันใหญ่เนาะ
ปลาทุ่งสีได้เนาะพี่เนาะ
ยังยังมันลายอย่าจะไปไปไป
ไปย่างย่าง
เองนี่ไม่ค่อยทำเสีย
หมากคือจะกินอยู่บ้านเฮานี่ล่ะหมากยังเกาะลืมเลยพี่
ใช่
หมากจักหมากอีหยังข่อยลืมชื่อมันเลยพี่น้อง
บักกุ้งโค
หมากมิวหมากเอิญหมากพงโพ
บ่แม่นหมากผักอันนั้นเด้เนี่ย
ผักย่างห่าง
เออผักหมากผักยังหางป้าข้างนี่ก็เป็นน้องสาเนาะพี่น้องดามไซเนาะ
ใส่ดีเนาะ
เป็นแต่อยากไปขี่เรือเล่นเนาะเดี๋ยวจ้ะ
จี
มีดอกบัวนํแต่ว่าเป็นดอกบัวแดงเนาะบ่
บัว
ดอกบัวขี้แบะบ้านเฮานี่
แม่นดอกบัว ดอกบัวสีแดงบ้านเฮา
ดอกบัวแบบอยู่น้องมะกอกค่ะ
ไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาย่างกลับไปหารถเฮาเนาะความไกลจนแนมหารถบ่เห็น บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง
มาคนไทยเข้าเข้าเป็นวิ่งเข้าปวดหักก็สิ
มามา แม่น ตอนอยู่ในรถเมารถเนาะเอ้ยจอย
มา มา
มาหน้าเนาะ พี เอฟ ซี แบบโอ้บรรยากาศดีค่ะพี่น้องดีแห้ง หายคิดฮอดบ้านเนาะเอ้ยจอย
เป็นน้องเลยน้อง
มาอยู่นี่แบบว่า เออ หายคิดฮอดบ้านแน่พี่น้องใครแน่
นี่เสียงกบเขียดห้องเสียงเขียดห้อง
อืม
ยังไม่
บรรยากาศดีดี ป้าดพี่น้อง บรรยากาศยามแลงๆมาอยู่บ่อนนี่ก็เฮ็ดให้เฮาแบบ หายคิดฮอดบ้านได้ในระดับหนึ่งเนาะพี่น้องเพราะว่ามาไทยครั้งนี้ก็ม่วนพี่น้องประสบการณ์อิหยังหลายๆอย่างก็ ก็ม่วนหั้นนะม่วนแต่ก็ มีความคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องมีความคิดฮอดบ้านนำ พอได้มาเห็นหน้าของผีฝั่งไทยเนาะก็เฮ็ดให้แบบ หายรู้สึกแบบว่าคิดฮอดบ้านหน่อยๆนึงพี่น้องโอ้ยหลายเติบนั่นแหละพี่น้อง ป๊าด และมื้อนี้ก็ได้บทเรียนอีกอย่างหนึ่งเนาะพี่น้องก็คือ ได้บทเรียนแบบว่า ปกติปีใหม่อยู่บ้านเนาะบางเทื่อเฮาอยู่บ้านพี่น้องบางที่เฮาสิ มองข้ามความแบบว่าเป็นธรรมชาติของบ้านเฮาแบบว่า มองข้ามแบบว่า สิ่งแวดล้อมเนาะพี่น้อง บัดพอมื้อใดมื้อหนึ่งที่แบบว่าเฮาได้จากบ้านไปพี่น้อง แล้วเฮาก็สิแบบได้รู้นะว่าเออที่จริงบ้านเฮามันพิเศษพี่น้อง มันพิเศษมันสวยงามมันได้หลายอย่างพี่น้อง ก็ตอนที่เมื่อเฮาบ่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วเนาะเฮาจังสิแบบ เฮาจังสิได้รู้ว่าเออสิ่งสิ่งนั้นมันมีคุณค่าเนาะพี่น้อง คนเฮาก็คือกันเนาะ แบบเวลาที่แบบ เฮาแบบว่าเฮายังอยู่นำกันทุกมื้อทุกมื้อนะปีใหม่ปะบ่ว่าสิเป็นพ่อเป็นแม่เป็นหมู่เป็นคู่เนาะตอนที่เฮายังอยู่นำกันเฮาสิแบบว่า มักผิดเถียงกันหั้นนะพี่น้องเพราะแบบมื้อใดที่แบบว่า เฮาบ่ได้อยู่นำกันแล้วโอ้เฮาสิคิดฮอดพี่น้องแล้วก็คิดเสียดาย ที่เฮาบ่ได้แบบ ที่เฮาแบบว่าบ่ได้สิบอกจั่งใดดีว่า ที่เฮาบ่ได้แบบเว้าดีเว้าหยังนำกันหั้นแหละเนาะพี่น้องคือ แล้วก็ตอนนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้องแล้วก็สิได้เมือบ้านแล
เมื่อแล้้ว
ว ม่วนบ่นิว
เมื่อนะ
มวนจนเมื่อย
หน้าให้ใหญ่บ่
เจ๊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 ว่าหมาเนี่ย
มาทางไหนก่อน
พอได้หายคิดฮอดบ้านเนาะเอื้อจ้ะเนาะ
สูดอากาศ
แล้วก็
อายเขาไอ้น้ำ
อ่า แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เด้อพามาเบิ่งนาฝั่งไทยพี่น้องเป็นตาม่วนขนาดเนาะ
เจ้านี้ เราคลิปนี้สิจบเพียงเท่านี้เด้อ้
จบเพียงส่ำนี้เด อเจอกันใหม่เด้อพี่น้องคลิปหน้าบ๊ายบาย
คลิปหน้า บาย
ปลาบู บอกว่าครั้งหน้า ใบใบให้ก็ได้ว่าใคร เคยดูหนังเรื่อง ปลาบู่ทองบ้าง นะ
ตอนนี้ก็เป็นตอนค่ำพี่น้องหลังจากที่เฮามาตั้งแต่ ทุ่งนาเนาะค่ำมาแวะกินข้าวยามแลงอีกแล้วพี่น้องแวะกินข้าวอยู่ร้าน ริมริมน้ำปลาหลายหลายข้างๆนี่เป็นน้ำเนาะพี่น้องปลาหลายขนาดมันหักบ่เห็นหุงพี่น้องมืดแฮง
น้องไม่ได้โดด
อ๋อ
แซ่บบ่นิว แซ่บบ่
ดู
ผมว่า
ปลาอะไร
ผมว่าสองถ้วยนะ
มาแวะกินข้าวพี่น้อง แวะกินข้าวก็มีสั่งมาก็มี ยำเนาะยำวุ้นเส้นแล้วก็มีหมูเอ้ยหมูทอดหมูทอดแล้วก็มี
เนื้อเนื้อ
เนื้อเนื้อเนื้อทอด
แกงส้ม เนื้อทอดบ่
<laughs> แต่ใช่ไหม
แล้วเนื้อทอดเนาะพี่น้องขออภัยเด้อทางยานนี่บอกว่าหมูทอด แล้วก็นี่พี่น้อง
ปลาบู
ปลาบูทอง
แซ่บๆแบบเนื้อมันได้
อืม ปลาบู
แล้วอีกนะ
กินปลาบูทองพี่น้อง
เขา
เบิดแล้วค่ะ
ปลาบูซีอิ๊ว
โอ้เขาเรียกว่าบูเซลเนาะ
หากินยาก
ปลาบูเนาะพี่น้อง
แม่
อยู่บ้าน
ปลาบูปลาบู
เขา
ซีอิ๊ว
อยู่บ้านเฮาเขาเอานิยมเฮ็ดอิหยังเนี่ยก็จอยเมนูปลาบู
นี่ก็ลาบบางเดียว
ลาบเนาะ ปลาบูมันสีนลายเลยพี่น้องสีนมันลายเนื้อมันแน่นเนาะ
แม่แม่เขา
บ้านปีใหม่นิยมเอามาเฮ็ดลาบกับเฮ็ดปลาปั้นเอามาผักผักผักแล้วก็ตำตำแล้วก็ ปั้นเป็นแผ่นบางๆแล้วก็เอาไปทอดพี่น้องบ้านปีใหม่เอิ้นว่าปลาปั้น มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวเด้อก่อนสิกลับบ้านเนาะก่อนสิกลับห้อง
จานนี้คือเผ็ดแต่
เนื้อ
แวะกินข้าว
เผ็ดๆเนาะ
อืม จานนี้อีกบ่เผ็ดอัน
บรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง กินข้าวอยู่ร้านอาหาร
ดูแก้มมันเนี่ย ดูจังเลยแก้มมัน
แซ่บบ่เอ่ยจอยเป็นจั่งใดหนึ่งกันนะนะ
แซ่บ หนึ่งปลากระแซ่บ
มีแต่แนวแซ่บๆเนาะ
อืม
บ่มีหยังที่พวกเราบ่แซ่บพี่น้องแซ่บเบิด ว่าแต่ของกิน เด้ปลาแซ่บแฮง แล้วก็ยำก็แซ่บสั่งมาสองจานเนาะ
เห็นมันแซ่บทุกอีกก็เลยสั่งตัวที่สองเนาะ
บ่เบิดบ่เมือเนาะ บ่เบิดบ่เมือพี่น้อง
ดูว่าดู
เดี๋ยวปีใหม่กินข้าวก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เอาไปตอนปลา
มาเด้อ